สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมแอดมิน จี เจ นะครับจากครอบครัวเล่นเกมจะมารีวิวอุปกรณ์สำหรับรับชมความบันเทิงนะครับที่พิเศษก็ตรงเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถเคลื่อนย้ายและหยิบนำไปใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลานะครับนั่นก็คือเจ้าโปรเจคเตอร์พกพายี่ห้อ BenQ รุ่น GS2 ตัวนี้นี่แหละครับ สำหรับเจ้าโปรเจคเตอร์พกพา BenQ รุ่น GS2 ตัวนี้นะครับมีคุณสมบัติเบื้องต้นที่น่าสนใจหลายอย่างเลยเช่นสามารถเชื่อมต่อภาพและเสียงผ่านพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี Type C รวมถึงการอ่านไฟล์จาก thumb drive ได้โดยตรง สำหรับตัวเครื่องนะครับมีความกว้างประมาณ สิบสาม เซนติเมตร สูง สิบสี่ เซนติเมตร และมีน้ำหนักโดยประมาณนะครับ หนึ่งจุดหก กิโลกรัม นอกจากนั้นแล้วนะครับตัวเครื่องตัวนี้เนี่ยยังมีฟังก์ชันการปรับภาพอัตโนมัติ การกันละอองน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สอง นะครับ รวมถึงการป้องกันการกระแทกจากการหล่นจากที่สูงระดับประมาณ ศูนย์จุดห้า เมตรแล้วก็ยังมีในส่วนของแบตเตอรี่ในตัวสำหรับการใช้งานนอกสถานที่ ที่สำคัญนะครับ เครื่องโปรเจคเตอร์รุ่นนี้ยังสามารถปรับโหมดการใช้งานเป็นลำโพงบลูทูธได้ในตัวอีกด้วยนะครับ เรียกได้ว่าถูกออกแบบมาเพื่อการใช้งานที่หลากหลาย และสะดวกต่อการพกพาเป็นอย่างดี เอาละครับ ทีนี้มาดูกันในส่วนของตัวเครื่องโปรเจคเตอร์ BenQ ตัวนี้กันนะครับ วัสดุที่ใช้นะครับก็จะเป็นพลาสติกนะครับ ที่จะมีการหุ้มยางในบางส่วนเช่นในส่วนของด้านบนตัวเครื่องนะครับ ที่เป็นส่วนของปุ่มกดก็จะมียางหุ้มอยู่นะครับ ที่จะให้ความรู้สึกนุ่มนิ่มเวลากดนะครับ และที่สำคัญยังมีประโยชน์ในเรื่องของการกันกระแทกได้อีกด้วยนะครับ และในส่วนของการเชื่อมต่อพอร์ตต่างๆนะครับ จะถูกซ่อนไว้ที่ด้านข้างของตัวเครื่องนะครับ เมื่อเปิดฝาออกมา ในนั้นก็จะมีนะครับนี่ช่องเสียบ Wireless Dongle นะครับผม ต่อมาก็จะเป็นช่องเสียบสาย Audio ขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นช่องต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ตรงนี้จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสี่ นะครับ ต่อมาก็จะเป็นช่องต่อ ยู เอส บี Type C แล้วก็ช่องต่อ ยู เอส บี สองจุดศูนย์ สำหรับเสียบ thumb drive เพื่ออ่านไฟล์ได้โดยตรง ในส่วนของด้านหน้านะครับ ก็จะมีชุดเซ็นเซอร์ กล้องแบบปรับออโต้โฟกัส ชุดเลนส์ และช่องรับสัญญาณจากรีโมทคอนโทรล ด้านหลังนะครับก็จะมีลำโพงขนาด สอง วัตต์จำนวน สอง ตัวที่ซ่อนอยู่นะครับ ซึ่งก็จะให้เสียงที่หนักแน่นดีมากนะครับ ตัวนี้ผมชอบมากเลย แล้วก็ ตรงด้านล่างก็จะเป็นช่องสำหรับเสียบสายไฟที่มีปลั๊กแบบแม่เหล็กนะครับ ก็คือเมื่อวางปุ๊บเนี่ยก็จะเนี่ยครับติดแน่นสนิทเลย แน่นแบบกำลังดีครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะ แล้วก็ไม่ต้องเสียแรงในการดึงเข้าดึงออกด้วย ในส่วนตรงนี้ก็จะสะดวกมากเลยนะครับ ในส่วนของคุณสมบัติภายในเครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องโปรเจคเตอร์ BenQ GS ทู ตัวนี้เนี่ยจะให้ภาพที่ความละเอียดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ หรือประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เอ็กซ์ นะครับ พิกเซล สามารถแสดงสีได้ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด ล้านสี และใช้ระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน หกจุดศูนย์ นะครับ ที่มาพร้อมกับแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Aptoide ที วี นะครับ ซึ่งเป็นแอปที่ติดตั้งมาให้ในเครื่องเลย ที่ให้เราเนี่ยสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเพื่อการดูหนังฟังเพลงที่เราชื่นชอบต่างๆ เพื่อเข้ามาไว้ดูในเครื่องได้อีกด้วยนะครับ ก็จะมีอย่างเช่น YouTube Netflix แล้วก็ Spotify เพิ่มเติมให้อีกด้วย ส่วนถ้าอยากจะติดตั้งไฟล์เพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้ด้วยไฟล์ ดอท เอ พี เค นะครับ หรือไม่ก็เป็นในส่วนของดาวน์โหลดแอปพลิเคชันต่างๆจาก Google Play Store ก็ได้นะครับผม ทีนี้เรามาพูดถึงในส่วนของการใช้งานกันบ้างนะครับ สำหรับโปรเจคเตอร์ BenQ GS ทู ตัวนี้เนี่ย ก็จะใช้งานง่ายๆ คล้ายๆกับการใช้งานอุปกรณ์ที่มีระบบ Android ทั่วไปนะครับ ถ้าบ้านของเพื่อนๆมีโทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตหรือว่ากล่องรับสัญญาณหรือทีวีต่างๆเนี่ยที่มีระบบปฏิบัติการ Android นะครับผมก็จะคุ้นเคยได้ไม่ยากเลย โดยการควบคุมการใช้งานในส่วนนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้ทั้งรีโมทคอนโทรลหรือการกดปุ่มบนด้านบนตัวเครื่องที่ผมได้แนะนำไป หรือจะดาวน์โหลดผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Smart Control ของ BenQ มาใช้งานก็ได้นะครับ ก่อนการใช้งานนะครับก็เหมือนกับการใช้โปรเจคเตอร์ทั่วไปนั่นแหละครับ ก็คือให้เราหาที่ตั้งวางเครื่องให้เหมาะสมนะครับ หันหน้าเข้าหากำแพงหรือพื้นหลังอะไรก็ได้ที่มันโล่งๆหน่อยที่ไม่รบกวนสายตาเรามาก แล้วก็อย่าลืมที่จะปิดไฟสักหน่อยนะครับ ภาพที่ได้จะคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่ออรรถรสในการรับชมความบันเทิง ทันทีที่เรากดปุ่มเปิดเครื่องนะครับผมระบบจะปรับโฟกัสภาพให้อัตโนมัติเลย ซึ่งระบบนี้จะคำนวณตามตำแหน่งแล้วก็ระยะความห่างของตัวเครื่องกับพื้นหลังที่เราหันหน้าเข้าไปนะครับ โดยเราไม่ต้องปรับอะไรเพิ่มเติมเลย ภาพก็จะชัดวิ้งในทันที จากที่ลองเล่นๆมาโดยตลอดนะครับ ส่วนที่ผมชอบมากเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือเสียงของลำโพง สอง วัตต์ที่ติดตั้งให้มาในตัวเนี่ย มันให้เสียงและอรรถรสที่เต็มพลัง อัดแน่น มีเสียงใสที่กังวานพอสมควรเลยทีเดียว เรียกว่าถ้าเพื่อนๆนำไปใช้ในพื้นที่ที่ไม่กว้างมากนัก ไม่ว่าจะเป็นในอาคารในห้อง หรือว่าจะเป็นนอกสถานที่ก็ตามเนี่ย ผมว่าลำโพงของเครื่องนี้เนี่ยสามารถเอาอยู่เลย เสียงแน่นใสเลยทีเดียว ส่วนเรื่องของภาพนะครับ แม้ว่าในสเปคจะระบุความคมชัดอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี แต่ภาพที่ได้ผมกลับรู้สึกว่ามันคมชัดใช้ได้เลยทีเดียว คอนทราสต์ที่กำลังดีแบบไม่ต้องปรับอะไรเพิ่ม คือเรียกว่าถ้าจะเล่นเกมจาก Nintendo Switch เนี่ยก็จะเหมาะเลยนะครับ สำหรับเจ้าเครื่องโปรเจคเตอร์ BenQ รุ่น GS2 ตัวนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่เพื่อนๆ ควรมีติดบ้านไว้ เพราะว่าด้วยคุณสมบัติการใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะในหรือนอกสถานที่ ทั้งการเล่นเกม ดูหนัง ฟังเพลง เรียกได้ว่าครบครันสุดๆ แถมนะครับยังมีระบบการป้องกันฝุ่น การกันกระแทก แบตเตอรี่ในตัว รวมถึงการป้องกันแสงไฟเข้าตาแบบอัตโนมัติ คือเรียกว่าครบอะครับผม เอาละครับผมและสุดท้ายนี้นะครับต้องขอขอบคุณ BenQ ประเทศไทยด้วยครับในการเอื้อเฟื้อสินค้าในการรีวิวในครั้งนี้ด้วยนะครับผม แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้ากับครอบครัวเล่นเกมนะครับ ส่วนจะมารีวิวหรือเป็นคลิปอะไรนั้นก็รอติดตามชมนะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ